สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ 2 ธันวาคมนะครับ วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับโรเบิร์ต คิโยสกินะฮะ <laughs> มาฝากเช่นเคย ซึ่งคนนี้นี่ช่วงนี้เป็นข่าวค่อนข้างร้อนแรงนะครับ แล้วก็ มีอีกข่าวหนึ่งเหมือนกันฮะที่พูดถึงการทำนายราคา Bitcoin นะว่าจะไปได้ไกลสักแค่ไหนในช่วงที่ใกล้ๆนี้นะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวครับกับสยาม blockchain.com นะครับมาที่ข่าวแรกครับกับโรเบิร์ต คิโยสกิครับเชื่อว่า หากราคา Bitcoin ทะลุ 100,000 ดอลลาร์นะครับเมื่อไหร่ คนที่ซื้อตอนราคาถูกไม่ทันนี่นะฮะจะแห่กัน FOMO คือพูดง่ายคือคนที่ตกขบวนน่ะ คือด้วยความที่ Bitcoin นะฮะยังอยู่ต่ำกว่าระดับ 100,000 ดอลลาร์นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเราผมอัดคลิปวันที่1ธันวาคมนะช่วงเย็นแล้วนะครับก็ มันอยู่ประมาณ 96,000 ดอลลาร์โดยประมาณ นะครับทำให้กูรูการเงินแล้วก็นักเขียนหนังสืออย่างโรเบิร์ต คิโยสกินะครับที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ในเรื่องของความล้มเหลวในชีวิตของเขาด้วยนะฮะก็ <coughs> มาคาดการณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปได้ในการเป็นเจ้าของ Bitcoin หลังจากราคาทะลุแสนดอลลาร์นะครับโรเบิร์ตนะฮะก็ เชื่อว่า หาก Bitcoin ทะลุ 100,000 ดอลลาร์ได้นะฮะคนทั่วไปแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะตามราคาทันครับ คือก็หมายถึงการตกรถนั่นแหละนะครับดังที่เขากล่าวในโพสต์ใน X นะฮะเมื่อ 30 พฤศจิกายน นะครับ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงแท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อ Bitcoin ราคาวิ่งถึง 100,000 ดอลลาร์เมื่อถึงจุดนั้นครับคนที่มีฐานะร่ำรวยเป็นพิเศษเท่านั้นครับที่จะมีอำนาจทางการเงินในการซื้อ Bitcoin เป็นครั้งแรกในจำนวนที่มากได้ใช่เพราะมันแพงไง เขาเตือนว่าคนรวยจะรวยยิ่งขึ้นครับในขณะที่คนจนและก็ชนชั้นกลางครับจะต้องวิ่งไล่ตามหลังคนเหล่านี้ไปอีกเรื่อยๆเลยนะฮะด้วยเหตุนี้ครับ โรเบิร์ต คิโยสกิก็คือเน้นย้ำนะฮะถึงความสำคัญของการกลัวตกรถครับหรือว่า FOMO นั่นเองนะครับ โดยเตือนให้นักลงทุนจะทำสิ่งใดก็ให้รีบทำก่อนที่ราคาจะไม่คอยท่านะครับ เดี๋ยวนะ FOMO ผมจำไม่ได้ว่ามันแปลมาจากคำว่าอะไรแต่ผมพูดจนชินนะผมหาคำแปลนี้ให้นะครับ FOMO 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 นะจะได้ จำกันแบบคำเต็มๆได้นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค FOMO meaning นะครับผมดูนิดหนึ่ง fear of missing out ก็คือกลัวตกรถแต่แหละภาษาไทยนะครับ fear of missing out missing out โอเค เขาบอกว่าคนที่ถือทองคำแร่เงินแล้วก็บิตคอยน์ครับเอาไว้นะฮะเช่นตัวผมเองที่ถือครบทั้ง3อย่างแม้ว่าจะเป็นหนี้เยอะก็ตาม เมื่อบิตคอยน์ทะลุ 100,000 ดอลลาร์ครับเฉพาะผู้ที่มีฐานะร่ำรวยเป็นพิเศษเท่านั้นนะครับเช่นบริษัทธนาคารกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติเท่านั้น ที่จะสามารถซื้อบิตคอยน์ได้แต่ถึงอย่างนั้นครับการ FOMO ก็ไม่ใช่เรื่องดีฉะนั้นอย่าทำให้ตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับเขาเตือนแล้วนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่ควรเชื่อ แต่เรื่องในอดีตหนังสือเขาทุกเล่มเนี่ยผมบอกแล้วนะอ่านเสร็จแล้วเผาความรู้นั้นทิ้งซะแม่งใช้ไม่ได้ ในขณะที่โรเบิร์ตฮะออกมาพูดเรื่องของ FOMO เองนะฮะนี่อาจนำไปสู่การตัดสินใจทางการเงินที่ไม่ดีของนักลงทุนนะครับเช่นการซื้อเกินกำลังทรัพย์ที่ตัวเองมีนะครับหรือว่าการตัดสินใจเลือกอย่างหุนหันพลันแล่นครับซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดการสูญเสียแล้วก็จะมาด่าเขาอีกนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับหากบิตคอยน์ไม่เป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้เนี่ยเพราะฉะนั้น จงนะจำไว้ว่าเงินของคุณ คุณเป็นคนตัดสินใจเท่านั้น และนี่เป็นเพียงมุมมองส่วนหนึ่งครับของนักวิเคราะห์ และไม่ใช่ว่าเขาจะถูกเสมอไปนะครับคุณต้องบริหารความเสี่ยงตัวเองนะครับวางแผนรับมือความเสี่ยงของตัวเองด้วย นะครับ ที่บ้าระห่ำยิ่งกว่านั้นครับคือเมื่อพูดถึงการคาดการณ์การเติบโตของราคาครับในเรื่องของ Bitcoin นะ โรเบิร์ตเนี่ยเขาก็คาดการณ์อย่างเอาจริงเอาจังเลยครับระบุว่า Bitcoin จะมีมูลค่าถึง 500,000 ดอลลาร์นะครับภายในปีหน้าครับ 2025 อย่างไรก็ตามเขาชี้แจงว่าการคาดการณ์นี้มาจากแพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์นะครับที่ไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็น AI ตัวไหน ไม่ใช่การวิเคราะห์จากมุมมองของเขาเองนะครับ ก่อนหน้านี้คิโยสกิก็เคยคาดการณ์ไว้ว่า Bitcoin จะแตะ 300,000 ดอลลาร์นะครับในปีนี้ซึ่งมันก็ยังไม่ถึงผมว่าเต็มที่ 150,000 ก็เก่งแล้ว นะครับ ก็โดยรวมแล้วครับโรเบิร์ตคิโยสกิก็ยืนยันว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ในอุดมคติสำหรับรักษาความมั่งคั่ง ในขณะที่เขาคาดการณ์การล่มสลายของระบบเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้น และคำพูดของเขาครั้งนี้มันก็คือการลบล้างหนังสือทุกเล่มที่เขาเคยเขียนมาเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ you know <laughs> คนที่อ่านหนังสือเขาแล้วกำลังอินมากคลั่งมาก อย่าถึงกับอกหักนะฮะต้องบอกก่อนนะครับแต่เปิดหูเปิดตาดูว่าวันนี้วินาทีนี้โรเบิร์ตคิโยสกินะฮะผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกหรือว่า Rich Dad Poor Dad เนี่ย เขากำลัง สนใจเรื่องอะไรและเชื่อมั่นในเรื่องอะไรนะครับอย่าไปถูกปิดตาตัวเองนะ ข่าวต่อมาครับนักวิเคราะห์ทางการเงินชื่อดังอย่างทอมลีครับคาดราคาบิตคอยน์จะแตะ 250,000 ดอลลาร์ครับมาอีกคนแล้วนะฮะ ทอมลีครับเป็นนักวิเคราะห์ทางการเงินระดับตำนานครับก็แชร์ประสบการณ์ของเขานะเกี่ยวกับบิตคอยน์ในปีหน้า 2025 ครับในการสนทนาล่าสุดกับแอนโทนี สคารามุซี่นะครับ เขาได้พูดเน้นย้ำถึงสถานการณ์กรณีที่ดีที่สุดสำหรับราคาบิตคอยน์ในอีก 12 เดือนข้างหน้าจากนี้ เขาบอกว่าในอีก 12 เดือนข้างหน้าผมเชื่อว่าที่ราคา 250,000 ดอลลาร์ของบิตคอยน์นั้นเป็นไปได้เผลอๆอาจมีความเป็นไปได้ที่จะสูงด้วยซ้ำ โดยพิจารณาจากวงจรราคาในตลาดปัจจุบันครับ ความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะทำให้บิตคอยน์นั้นถูกกฎหมายในฐานะสินทรัพย์สำรองเชิงกลยุทธ์ของประเทศจะยิ่งช่วยเพิ่มแนวโน้มราคานะครับในระยะยาวได้อย่างมากครับ ก็ หากรัฐบาลดำเนินการตามด้วยการทยอยซื้อบิตคอยน์เป็นจำนวนกว่า 1 ล้าน BTC ก็จะวางตำแหน่งให้ตัวเองเป็นผู้ถือบิตคอยน์รายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ครับจะช่วยสนับสนุนให้บิตคอยน์มีความถูกต้องตามกฎหมายได้อย่างมากโดยเน้นย้ำถึงคุณค่าของมันในฐานะสินทรัพย์ทางการเงินกระแสหลักแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งให้กับฐานะในเศรษฐกิจโลกด้วย ทอมลีครับยังได้เอ่ยถึงบทบาทของ MicroStrategy นะครับในการสนับสนุนการยอมรับ Bitcoin ครับโดยบริษัท MicroStrategy นะฮะได้แสดงให้เห็นว่าการใช้ Bitcoin เป็นสินทรัพย์ในคลังสำรองของบริษัทนี้สามารถสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับผู้ถือหุ้นได้นะครับ ตามที่ U-Today ครับได้รายงานลีก็ได้ทำนายซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าราคา Bitcoin เนี่ยอาจจะพุ่งสูงถึง 150,000 ดอลลาร์ในปีนี้ครับซึ่งอันนี้เห็นตรงกันผมก็คิดว่าอย่างนั้น ในระหว่างการปรากฏตัวครั้งล่าสุดในรายการSquawk Box นะครับของ CNBC ครับทอมลีจาก Fundstrat นะครับคาดการณ์ว่าราคา Bitcoin อาจจะพุ่งสูงเกินกว่าระดับ 100,000 ดอลลาร์ในปีนี้ เป็นไปได้นะครับ เนื่องจากว่าตลาดกระทิงที่เกิดขึ้นในตอนนี้ครับทำให้ผู้คนต่างก็คาดหวังว่าราคา คาดหวังราคา 100,000 นะใน Bitcoin เนี่ยอาจจะมีการปรับฐานในภายหลัง และก็จนถึงตอนนี้ครับราคาของ Bitcoin ยังคง sideway อยู่นะฮะรอการเคลื่อนไหวที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็ปีเตอร์บรันต์นะครับทางด้านปีเตอร์บรันต์ก็นักเทรดในตำนานก็ได้บอกนะให้นักเทรดเนี่ยอย่าตื่นตระหนกนะท่ามกลางการปรับฐานในระยะสั้นนะครับคือออกมาเตือนก่อนเพราะตอนนี้มัน sideway จริงๆ คือมันลงมันย่อลงไปที่ 90,000 91,000 ใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นมา 94,000 95,000 96,000 97,000 อยู่ประมาณเนี้ยแล้วมันก็ไม่เป็นสักทีนะฮะมันเหมือนแบบมันรอให้คุณเผลอก่อนนะเดี๋ยวแม่งก็พุ่งปี๊ดเองถ้าไม่พุ่งขึ้นก็พุ่งลง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เป็นข่าวของวันนี้นะฮะหลายๆคน อาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยฉันควรจะเข้ามาไหม นะครับฉันจะ ตกขบวนไหมอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยครับว่าอย่าสนในเรื่องของราคาปัจจุบันให้คุณสนว่าคุณจะมาเริ่มต้นมันที่ จุดไหนแล้วได้ Bitcoin ไปเท่าไหร่อันนั้นสำคัญที่สุดและต้องเข้าใจ Bitcoin ให้มากไม่งั้นคุณจะรู้สึกร้อนร้อนร้อนหนาวหนาวตลอดเวลาเวลาที่เห็นราคามันขึ้นขึ้นลงลงนะครับในความดูเหมือนไม่เสถียรของมัน แต่ผมจะบอกว่านี่แหละคือความเสถียรของมัน ความเสถียรของมันคือกลไกราคาครับที่แม้จะมีขึ้นมีลงเหมือนอัตราการเต้นหัวใจ แต่มันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่คือความเสถียรของมันนะฮะ ในความแน่นอนมั่นคงนะครับตายตัวของมันนี่แหละครับคือความเสถียรนะครับไม่ใช่ตัวเลขราคาที่เทียบกับดอลลาร์สหรัฐ โอเคหวังว่าคนจะเข้าใจนะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะกับ BitcoinCrazy ครับบ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวันประมาณ 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับเจอกันใน 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 และ 2 ใน YouTube แล้วก็ Rumble นะครับชื่อช่อง THAITOWN Channel นะครับคอนเทนต์ดีๆของคนไทยทั่วโลกเพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ช่องทางที่ 3 นะครับใน Facebook Fanpage zacknowbody นะครับ3ช่องทาง เข้าไปติดตามก็แล้วกันโอ้ยเดี๋ยวแฟนเพจผมไม่ได้โพสต์แล้วนะฮะเพราะว่ามันบล็อกผมเยอะแต่ผมอ่ะจะแชร์ลิงก์ไปที่แฟนเพจนะจ๊ะ แชร์ไปให้นะครับถ้าลืมแชร์ไม่เป็นไรคุณก็มา subscribe กันที่ YouTube หรือ Rumble ก็แล้วกัน แต่ผมจะพยายามแชร์ไปให้คุณก็ยังดูได้นะครับแต่กดมาปุ๊บมันก็เด้งมา YouTube อยู่ดี ฉะนั้นดีที่สุดคือติดตามที่ 2 ช่องทางนะ YouTube กับ Rumble ก็ได้ครับ เพราะมันไม่ค่อยแบน Facebook นี่แบนเก่งมากแบนเก่งมาก ถ้าคุณอยากรู้จักเพื่อนๆในวงการ Bitcoin นะที่อยู่กันมาก่อน คุณเข้าไปที่ Hashtag นี้ครับ siamstr ครับค้นหาในแอปที่คุณเล่นอยู่นะครับ ถ้าอยาก support ช่องนี้ support ผม support คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ คุณสามารถอุดหนุนกับสินค้าที่ผมออกแบบได้นะครับจำหน่ายแล้วก็ผลิตโดยตรงจากอเมริกา ฉะนั้นสินค้าจะส่งนานหน่อยกว่าจะถึงบ้านคุณ แล้วก็ราคาค่อนข้างเป็นไปตามมาตรฐานของอเมริกา ที่เว็บไซต์ข้างบนครับ iamsatoichi.com นะครับ หรือถ้าเกิดอยากจะเติมกระจายกันง่ายๆนะครับ ก็ผ่านทาง True Money PromptPay หรือว่า Zap ให้ทาง Satoshi นี่ก็ได้ฮะ Wallet of Satoshi นะครับ แต่ขอบอกอย่า Zap เยอะ 1-10 Satoshi พอ ผมเอาแค่นั้น เพราะเสียดายแทนคุณนะครับ ใครอยากซื้อ Bitcoin ใครอยากใช้กระดานเทรดที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศหน่อยก็แนะนำ Bybit นะครับ สมัครได้เลยที่ QR code ตรงนั้นหรือว่าที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะฮะ พูดซ้ำๆทุกวันอย่าเพิ่งเบื่อนะ โอเค สวัสดีครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย